หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังรวมไปถึงเรื่องแปลกประหลาดลึกลับและตำนานอาถรรพ์ต่างๆก็มาติดตามกันนะครับว่าในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชม และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ตำนานพระนอนกินเณร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่วัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ยังคงถูกปล่อยให้รกร้างอยู่ ในตอนนั้นยังไม่มีพระหรือว่าเณรจำพรรษา จนกระทั่งต่อมาหลวงพ่อทอง เกจิด้านวิปัสสนากรรมฐานได้เดินธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านมาปักกลดจำพรรษาอยู่ที่นี่ ชาวบ้านก็เลยนิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสและพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น หลังจากนั้นหลวงพ่อทองท่านก็ได้ริเริ่มซ่อมแซมวัดใหม่อีกครั้ง ความเจริญก็เริ่มเข้ามามากขึ้น ชาวบ้านต่างหลั่งไหลกันมาทำบุญ อีกทั้งยังมีคนมาขอบวชเป็นพระและเณรเป็นจำนวนมาก แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น เมื่อสามเณรเริ่มหายตัวไปทีละคนโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งบ่อยครั้งเข้าเจ้าอาวาสก็เริ่มเอะใจ กับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นนี้ จึงได้เริ่มสืบสาวราวเรื่อง จนได้ความกับพระผู้ดูแลโบสถ์ว่า ตนได้เห็นเศษผ้าจีวรขาดขาดไปติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ในโบสถ์เก่าข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย อีกทั้งยังทำการเอาออกหลายครั้งแล้ว แต่ทว่าในวันต่อมาก็มีผ้าจีวรมาติดอีก แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจนสังเกตเห็นได้ จากในตอนแรกที่มีขนาดเท่าคนจริง แต่กลับสูงขึ้นมาถึงสองเมตรได้ ทางเจ้าอาวาสจากที่ได้ฟังเรื่องราวก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อมากนัก แต่ก็ได้ทำการกำชับให้สามเณรหรือพระอย่าออกมาข้างนอกในเวลากลางคืน ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัย แต่ทว่าเหตุการณ์ประหลาดนี้ก็ไม่ได้สงบลงแต่อย่างใด เพราะเณรก็ยังคงหายตัวไปอย่างเรื่อยๆอย่างลึกลับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสามเณรที่หายตัวไปจะอยู่กุฏิแถวๆพระพุทธรูปองค์นั้น และเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง สามเณรยังคงหายไปอย่างลึกลับ จนเจ้าอาวาสเริ่มรู้สึกผิดสังเกตเป็นอันมาก จนกระทั่งวันหนึ่งพระรูปที่เฝ้าโบสถ์ก็วิ่งมาเรียกให้ท่านเจ้าอาวาสไปดูอะไรสักอย่าง ท่านเจ้าอาวาสจึงรีบไปดูและเมื่อไปถึงโบสถ์ก็ได้แต่ยืนตกตะลึง เพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวจากที่ตอนแรกนั้นเป็นปางยืน ขณะนี้ได้กลายมาเป็นปางนอน และเป็นท่านอนตะแคงโดยเอามือข้างหนึ่งดันเศียรเอาไว้ และยังมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอีกด้วย ท่านบอกว่าใหญ่กว่าสามคนเสียอีก และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ พบว่ามีเศษผ้าจีวรติดอยู่ที่บริเวณปากของพระพุทธรูปองค์นั้นด้วย เห็นอย่างนี้แล้วท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รอช้าจึงจัดเวรยาม เฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้ไว้จนรุ่งเช้า แล้วจึงจ้างช่างทำประตูมาทำประตูเหล็ก ล้อมกรอบให้มีขนาดใหญ่กว่าพระพุทธรูปเล็กน้อย ล้อมเอาไว้จนหมด และนับจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรหายอีกเลย ถึงแม้ว่าตำนานพระนอนกินเณรจะผ่านมานับร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นเรื่องราวที่โด่งดังและมีผู้คนพูดถึงกันมาตราบเท่าทุกวันนี้